และช่วงนี้ก็ถึงเวลาของกีฬาอาห้ากันแล้วครับ
กีฬาอาฮ่าแม่มันเป็นเรื่องดำมัชชาติไปแล้วนะครับ ที่พี่ตูนบอดี้สแลมหรืออธิวราคงมาลัยนักร้องชื่อดัง จะร่วมแข่งขันเทเบิลเทนนิส ซึ่งวันนี้พี่ตูนเองก็ประเดิมชัยชนะรอบแรกในศึกเซ็นทรัลเทเบิลเทนนิสคัพเสียด้วย แม่ดูบรรดาแฟนคลับที่ตามมาเชียร์สิครับ โดยเฉพาะท่านนี้เลย รู้สึกจะปลาบปลื้มพี่ตูนเป็นพิเศษ แม่มีหวั่นไหวในทุกท่วงท่า
ไม่อยากจะเลี้ยวมอง ฉันคอยบอกตัวเองแต่ยังทำไม่ได้ไม่อยากจะสน ใจ ก็รู้ว่า
อย่างไรก็ตามกำลังใจสำคัญก็ยังคงเป็นก้อยรัชวินคนเดิมที่ตามเชียร์มาตลอดนะครับ แม่เรือเล็กควรออกจากฝั่งแต่ใจเธอยังอยู่กับพี่ตูนนะครับอาฮ่า
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง